จะให้พูดถึงเทศกาลงาน
ครับก็วันนี้นะครับก็
ท่านครับพูดถึงว่าตอนนี้กำลังจะได้รัฐบาลใหม่มา ประเมินว่าการท่องเที่ยวจะกระเตื้องไหมใน ซีซั่นหลังเนี่ยครับ
ก็นะครับผมว่าในความเป็นประเทศไทยครับเป็นสิ่งที่เป็นไฮไลท์อยู่แล้วนะครับผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวนะครับทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะครับก็น่าจะมารวมกันนะครับโดยเฉพาะเมื่อเรามีรัฐบาลที่จะมีการขับเคลื่อนเรื่องของการท่องเที่ยวมาร่วมด้วยผมเชื่อว่าจังหวัดเชียงใหม่เองหรือประเทศไทยเองก็น่าจะมีความคึกคักของด้านการท่องเที่ยวเพิ่มเติมครับ
ครับคาดว่านักท่องเที่ยวจะเพิ่มขึ้นประมาณสักเท่าไหร่ครับเพราะที่ผ่านมาหดตัวไปเมื่อช่วงกรกฎาเนี่ยครับ
ครับก็คิดว่าในช่วงที่หลังจากเป็นช่วงที่ไฮซีซั่นเนี่ยที่จะถึงเนี่ยผมว่านักท่องเที่ยวเราก็เบื้องต้นเนี่ยน่าจะมากกว่าปีที่แล้วแน่นอนละแล้วก็คิดว่าน่าจะเพิ่มมาประมาณอีกสัก 5% 10% นะครับจาก ช่วงปีที่ผ่านมาครับ
กิจกรรมที่เราจัดขึ้นนี้
ไฮไลท์หลักๆที่ว่าจะดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาได้ แล้วก็เป็นสีสันใหม่ๆเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ
ครับ ก็เบื้องต้นเนี่ยเราก็จะมีนะครับความร่วมมือของทุกๆภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นเทศบาลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอบจนะครับแล้วก็ตัวจังหวัดรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆนะครับภาคเอกชนนะครับที่จะเข้ามาร่วมกันทำให้ทั้ง 12 เดือนเนี่ยมีกิจกรรมตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่มกราเลยปีใหม่นะครับมาจนถึงกุมภาก็จะมีเทศกาลไม้ดอกไม้ประดับรวมถึงเชียงใหม่บลูมนะครับมาถึงเดือน กุมภามีนานะครับก็จะเป็นเรื่องของวันช้างไทยนะครับก็จะมีกลุ่มปางช้างต่างๆเนี่ยโดยสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวก็จะมาร่วมกัน แล้วก็อย่างเดือนนี้นะครับเป็นมูมันก็จะมี สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวก็มาร่วมกับเราด้วยครับ
สวัสดีครับพี่ ผมส่งเรื่องราวในเชียงใหม่และรูปถ่ายที่พี่อยากได้ ทางอีเมลแล้วนะครับ
ผมจะได้ไปปิดร้าน
ได้เลยครับ เดี๋ยวผมไปช่วย
ประเพณีปีใหม่เมืองที่ต่างจากคนภาคกลาง